กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ freefire เหมือนเดิมนะฮะ วันนี้นะครับพาไปดูคอมโบที่เป็นการเล่นครั้งแรกครับ ผมอยากเล่นมานานแล้ว ตั้งชื่อรอเลยว่าคอมโบแฮ็กแมปฮะ ฟังดูชื่อแล้วเหมือนพวกโกงเกมใช่ไหมแบบว่าเปิดโปรแฮ็กแมปมองทะลุกำแพงทะลุบ้านอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วในการเล่นจริงเนี่ยก็ประมาณนั้นแหละเออ มาดูกันเลยมี skill อะไรบ้างนะครับ ตัวแรกเป็นนักสืบคูครับ ไอตัวนี้ทีเด็ดเลย กด skill ปุ๊บ สแกนปั๊บอ่าใครยืนอยู่ในระยะ แปดสิบ เมตรเนี่ย สแกนเห็นทุกคน ตัวที่สองเป็นออโทครับ ออโทเนี่ย เมื่อยิงศัตรูล้มปุ๊บ มันจะสแกนบริเวณนั้นเลยนะฮะ และศัตรูก็จะวิ่งช้าลงด้วย หรือถ้ามีคนมายิงเราล้มปุ๊บ ก็จะโดน mark หัว และเพื่อนในทีมก็วิ่งช้าอีก เออ ใครยิงผมที่บอกเลยอย่างซวย skill ที่สามเป็นโมโคนะครับ ไอตัวนี้ก็ไม่ต้องอธิบายรู้กันอยู่แล้ว ตัวที่สี่ก็เป็น ชิโร่นะ ชิโร่นี่เมื่อมีคนยิงเราเนี่ย จะโดน mark หัวทันทีเลยครับ แล้วก็ mark สิบวินะ เพื่อนร่วมทีมก็มองเห็นจุดด้วย
Okay.
เออ เรียกได้ว่าไอ้สี่ตัวที่ผมเลือกมาเนี่ย mark หัวทุกตัวนะฮะ แล้วก็คู่หู mark เหมือนกัน นี่คู่หูเป็นเดกินะครับ ถ้าใครมายืนพันยาใกล้ๆเราในระยะ สามสิบ เมตรเนี่ย โดน mark หัวเป็นเวลา ห้า วินะ เพื่อนร่วมทีมก็มองเห็นด้วย อ่า เรียกได้ว่าไอ้สี่ตัวเนี้ยกับไอ้หนึ่งตัวเนี้ย mark ทุกตัว <laughs> มันจะไม่ hack map ได้ยังไงล่ะใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ใช้งานจริงเนี่ยมันจะเป็นอย่างที่ผมคิดไว้หรือเปล่าคอมโบ hack map วันนี้เดี๋ยวไปลองใน สี่ วี สี่ นะครับ ลง rank ด้วย เออ บอกเลยอย่างตึงอ่ะคอมโบนี้ อ่ะ ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วก็ พร้อมแล้วก็ พร้อมแล้วก็กดไลค์ดิครับ รออะไรอ่ะ กดกันยังครับ กดไลค์ทีเดียวพอนะ ไม่ต้องกดสองที ใครกดสองทีตีมือหักเลย วายสวยเลยนะสำหรับคนกดไลค์ อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับวันนี้พามาลง สี่ วี สี่ ใน rank Master นะครับ ก็กำลังตึงเลยนะ หมายถึงเราเนี่ยแหละโดนยิงล้มดังตึง มาเจอใครบ้างครับ ละเมอ ดมกาวก่อน ชื่ออย่างว่าดมกาวก่อน เออ ดมเยอะๆเพื่อนจะได้มีพลัง นี่เดี๋ยวผมโชว์ skill ให้ดูนะครับ อ่า กดปุ๊บสแกนปั๊บ นี่เห็นป่ะ ขึ้นจุดแดงๆในแผนที่ เห็นหมดนะครับ hack map เนี่ยมีคนอยู่ข้างหน้าเลยเนี่ย ฝั่งตรงข้ามบ้านเนี่ย เดี๋ยวเราดักแถวนี้ เพราะถ้าเข้าไปเราอาจจะไม่รอด ยิงล่อไป เอาเพื่อน ดมกาวก่อน ล่วงซะแล้ว อ่ะเนี่ยยิงปุ๊บติดโมโคปั๊บ เพื่อนเราก็เห็นด้วยนะแต่ถ้าศัตรูยิงเราอ่ะ ก็จะโดนชิโร่ mark นะครับ เอาเพื่อน แปะหัวแปะหัวขวาล้มหนึ่งเอ้ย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 เบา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 แบะ มาไม่พักเลยพ่อหนุ่ม แม่เมื่อกี้เหลือคนเดียวนะครับคือพอ skill เราทำงานสแกนไปเนี่ยมันก็ไม่มีผลแล้วนะเพราะว่าเพื่อนเราร่วงหมด มันสู้ลำบากแล้วไง combo นี้ผมว่าจริงๆมันเหมาะกับเกมนำนะครับเกมนำไล่ kill อะไรอย่างเงี้ยเออเหมาะนะเพราะว่าสแกนเปิดจุดแต่ถ้าเป็นเกมตามเนี่ยไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่
Okay.
เกมตามใช้พวก skill เอาตัวรอดจะดีกว่านะครับ มาเพื่อนเอาใหม่ รอบนี้ เล็งเลยนี่เดี๋ยวผมจะเปิดสแกนนะครับปุ๊บ อ่านั่นบนถนน จุดแดงเห็นป่ะ จุดขึ้นนะครับอยู่ปีกขวาหมดเลย แต่อันนี้เห็นเฉพาะคนยืนนะเนี่ยอย่างไอตัวในบ้านเนี่ยอาจจะสแกนไม่ติดเพราะว่าเขาน่าจะนั่งอยู่ อ่าเห็นป่ะพอเขายิงผมปุ๊บเขาติด mark ม่วงนะครับ mark ม่วงนี่มาจากชิโร่นะ เห็นจุดชัดเจนเขาดักอยู่ในบ้าน เดี๋ยวผมต้อง ยิงโคบจากหลังคาคอยกันทางซ้ายนะไม่งั้นเขาอ้อม โหและทางขวาอย่างเดือด โคบอยู่โคบอยู่เพื่อน นี่เดี๋ยวสแกนช่วยให้ด้วย กดไปปึ๊บ เฮ้ย วิ่งมาอย่างนี้ก็ร่วงดีครับนี่ดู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  mark ส้ม mark ส้มขึ้น mark ฟ้าขึ้นหุ้ยเปิดจุดอุ้ยกี่ตัวเห็นหมดเห็นหมดเห็นหมดทุกตัวหมดตี mark มาทุกสีอ่ะเดี๋ยวม่วงเดี๋ยวส้มเดี๋ยวฟ้านะครับเออ hack map ของแท้ และคือเพื่อนเราก็เห็นด้วยหมดเลยไงอ่าเรา mark ใครเพื่อนเรามองเห็นชัดเจนเลยนะครับ เนี่ยถ้าเป็นเกมแบบไล่ยิงไล่บวกเงี้ยอันนี้มีประโยชน์จริงนะ hack map ของแท้ หนึ่งหนึ่งครับ เหมอเหมอเพื่อน เอาใหม่รอบนี้เดี๋ยวผมจะวิ่งขึ้นไปสแกนนะครับเราต้องเข้าไปให้ใกล้ที่สุด อ๋อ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 นี่ เห็นว่าติด mark ม่วงชัดเจนนะครับไอตัวที่ยิงผมอยู่บนสะพาน กดสแกนซ้ำไป หน้าหมดเลยเพื่อน สวย ไม่ต้องคาน เหลือสามคน แม่แต่ cooldown นักสืบครูมันนานนะ เกมหนึ่งกดได้ครั้งเดียวเอง เฮ้ย เพื่อนล้ม เพื่อนล้ม นี่แน่ติดโมโคติดโมโค หลังไอวอล ซ้ำหน่อยเพื่อน เขาพันยาอยู่ มาร์คส้มนี่พันยาใช่ไหมเดกิป่ะ เริ่มสับสนสีแล้ว เฮ้ย เอา โอ้ ทีมเขามีตัวซ้อนจบกัน แรงมันตึงนะ ไม่ได้ดึงมันตึงเอง เดี๋ยวเราเล่นแผนเดิมนะครับ เดี๋ยววิ่งเข้าไปสแกนให้เพื่อนเห็นก่อนเลย อ่า เพื่อนจะได้เล็งถูก แล้วก็เราคอยโคบอยู่ข้างหลังไง เพราะว่าเราจะเป็นตัวที่เห็นภาพรวมนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราวิ่งไปตายข้างหน้าเนี่ย มันจะไม่ได้ใช้ความสามารถ นี่สแกนก่อนเลยปุ๊บ ฮ่า เห็นหมดกลางถนน มาร์คโมโคซ้ำไป อ้าว แล้วมาโผล่เป้าเดิมอย่างนี้ นี่ยิงล้มปุ๊บ auto scan ปั๊บ เห็นปะ อีกตัวอยู่ใกล้ๆเลยหลัง ice wall ติดโมโคไปน้อง อ่ะ ส้มนี่อะไร ส้มนี่เดกิใช่ไหม พันยาหรือเปล่าทรงนี้ ซ้ายเพื่อนซ้าย เฮ้ย ดมกาวถอยมาถอยมา มาช่วยแวว ดมจริงหรือเปล่าเนี่ย วิ่งบวกไม่ยั้งเลยไอ้ดมกาว เอ้า กาวหมดใช่ไหม กำลังไปกำลังไป เออ อย่าดมเยอะนะ เดี๋ยวจมูกบาน ทีมดีดจริงๆนะฮะ วิ่งใส่อย่างเดียวเลย เนี่ยถ้าเกิดเจอทีมแบบนี้โอเค เราคอย support อยู่ข้างหลัง สแกนให้เพื่อนแล้วก็รอยิง mark นะครับ ผมว่ามันมีประโยชน์จริงนะ ถ้าเราไม่ตายนะครับ
Okay.
แล้วก็ถ้าเราเป็นเกมบุกอย่างเงี้ย เออ มีเพื่อนนำให้ ถือว่าเจ๋ง combo นี้ hack map ของแท้ ไปเพื่อน ตามข้าพเจ้ามา เดี๋ยวผมขึ้นหลังคานะครับ เราเล่นที่แบบ safe safe หน่อย เขาน่าจะอยู่ทิศฝั่งนู้น อุ๊ย นี่ เขายิงมา <laughs> เห็นป่ะ mark ม่วง อยู่ทิศนู้น เห็นชัดเจน หลัง ice wall เพื่อน ล้ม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 
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ แต่ว่าสแกนไม่เห็นน่ะ เขานั่งเหรอ นี่ไง นี่ไง ในบ้าน ในบ้าน ไอ้นี่เผลอยืนแน่ๆ นี่ไง ยืนยืนนั่งนั่ง ยืนเมื่อไหร่สแกนติดอ่ะ เอาดิ mark แล้วเพื่อน เห็นหมดอ่ะ โดน ติดโมโคซ้ำ <laughs> เรียบร้อย ไปไหนก็โดนไม่รอด เห็นทุกดอกนะบอกเลย เนี่ยมันเกรียนจริงนะ เล่นเป็นกองหลังอะ mark อย่างเดียวนะ ไม่เน้นยิงเน้น mark แล้วก็โชคดีที่ว่าสามคนในทีมเนี่ยเขาวิ่งบวกหมดเลยนะครับ เออ ถ้าเกิดว่าสามคนนี้เขาเล่นแอบนะ มันจะไม่ค่อยมีประโยชน์เลย combo นี้ ไปเพื่อน ขอแบบเมื่อกี้เลย ขอแบบบูบูแบบเมื่อกี้เลย เดี๋ยวสแกนให้ นำโดยดมกาวก่อน ดมให้เต็มปอดเลยเพื่อน มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ เฮ้ย โอ้โห นี่เห็นหมดเลยในแมป เข้าแถวกันมาแดง น่าจะอยู่ริมบ้านนี่แหละเพื่อน หาที่เลย หาที่แคมป์เลย ดูดูเลือดดมกาวก่อน นี่มันสายแนวหน้าของแท้นะเนี่ย วิ่งสายอย่างเดียว เอาดมกาว ดมกาวรีบใช่ไหมติด mark ติด mark ดูดูดู จะออหมอ เห็นนะ อ้อหมอ ติดโมโคแล้ววิ่งเหรอหืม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 ติดโมโคแล้ววิ่งเหรอ หมดตีเนี่ยมัน hack map จริงๆนะคุณผู้ชม คือมัน mark ศัตรูได้แทบจะตลอดเวลาเลยนะครับ ไปไหนก็เห็นทุกฝีก้าวเลยทีเดียว นี่ได้ เอ็ม วี พี ด้วยเป็นไง เดินพรมแดงอย่างเท่นี่ bye bye มีคนขอถ่ายรูป ถึงจะเล่นเป็นสาย support แต่ก็ได้ kill เจ็ดนะครับ ช่วยเหลืออีกเก้า เออทำเป็นเล่นไปสาย support ที่แท้ true ดาวขึ้นเลยเป็นไง